ตลาดอนุพันธ์นะคะก็ ถ้าดูในส่วนของประเด็นล่าสุดเกี่ยวกับในเรื่องของการดำเนินมาตรการ QE จากเฟดเนี่ยในส่วนของผลการประชุม ล่าสุดในรอบวันที่ 29-30 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ มี รายงานบ่งชี้ว่าเฟดอาจจะเริ่มปรับลด QE ได้ในการประชุมครั้งต่อๆไปก็ ดูจะเป็นแรงกดดันต่อราคาสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะในส่วนของราคาทองคำเนี่ยทำให้เห็นการปรับตัวร่วงลงค่อนข้างแรงเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบ 4 เดือนที่ระดับ 1,240 เหรียญต่อออน แต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ยก็เห็นการดีดตัวกลับขึ้นมาได้เล็กน้อย มาทรงตัวใกล้ๆระดับ 1,250 เหรียญ ทั้งนี้เนี่ยก็คงยังต้องติดตามในเรื่องของกระแสเกี่ยวกับ คาดการณ์เกี่ยวในส่วนของการ ดำเนินมาตรการ QE ของเฟดกันต่อทั้งจากในส่วนของความเห็นของประธานเฟดสาขาต่างๆรวมถึงในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งคงจะสร้างความผันผวนให้กับราคาทองคำได้ตลอดทางก่อนที่จะถึงการประชุมครั้งถัดไปในวันที่
ไม่รู้เรื่องครับ
17-18 ธันวาคม
ว่า
ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของดอลลาร์สหรัฐที่ดีดตัวขึ้นมารับรายงานตัวเลข รายงานการประชุมของเฟดรอบล่าสุดก็ยัง ได้รับแรงจากในส่วนของกระแสเรื่องของ ECB ที่อาจจะมีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินมากขึ้น
คิดว่าค เพราะว่า
ก็มองแล้วก็เป็นปัจจัย
เขาไม่ได้บอก
อีกตัวหนึ่งที่กดดันทิศทางของราคาทองคำทำให้
ก็คือ
มองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อได้ค่อนข้างมากถ้าหลุดระดับ 1,240 เหรียญลงมา มองรับถัดไปที่ระดับ 1,220 เหรียญแล้วก็ 1,200 เหรียญ ถ้าดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้เองไม่ว่าจะเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์ ดัชนีราคาผู้ผลิตแล้วก็ตัวเลขอุตสาหกรรมของสหรัฐเองถ้าโดยรวมเนี่ยออกมาค่อนข้างสดใสแล้วก็สะท้อนภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจราคาทองคำก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะปรับตัวลดลงต่อ ส่งผลให้ในส่วนของตัว GFZ13 วันนี้เนี่ยแนวโน้มน่าจะเปิดร่วงลงก่อนไปต่ำกว่าระดับ 19,000 บาทแล้วก็มีแนวโน้มจะปรับตัวลดลงต่อไปทดสอบระดับ 18,800 แล้วก็ 18,700 บาท แม้ว่าถ้าดูในส่วนของค่าเงินบาทในวันนี้เองเนี่ยจะอ่อนค่าลงค่อนข้างแรงไปแตะระดับ 31.77 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้า แนะนำให้กลับมาเปิดสถานะ short GFZ13 เพื่อไปรอทำกำไร ที่ระดับ 18,700 บาทหรือว่าต่ำกว่านั้นโดยวางจุดตัดขาดทุนไว้เหนือระดับ 19,200 บาท ส่วน Safety Index Future วันนี้ก็ มองแนวโน้มน่าจะยังผันผวนอิงทางอ่อนตัวลงต่อแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยจะปิดลบไป 6.40 จุ แล้วก็ทำให้เบสิสเนี่ยกลับมาอยู่ใกล้ๆศูนย์ โดยทั้งนี้เนี่ยก็มองในส่วนของ ปัจจัยภายในในเรื่องของการเมืองเองหลังจากผลคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับ ที่มาสว ก็ ในส่วนของ ทางศาลรัฐธรรมนูญก็ ให้ผลการตัดสินที่ ไม่ได้เห็นการยุบพรรคการเมืองแล้วก็ในส่วนของ ในเรื่อง ผลที่ออกมาเนี่ยก็ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีการหารือกันต่อไปแล้วก็คงจะต้องดูว่า จะมีในส่วนของการตอบรับต่อ ผลคำตัดสินยังไงบ้าง นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการชุมนุมนอกสภาก็ยังดำเนินต่อไปก็ ดูแล้วน่าจะยังสร้างแรงกดดันต่อ ทิศทางของตัวดัชนี SET50 แล้วก็ในส่วนของ SET50 Index Future ได้ต่อเนื่อง ขณะที่การชุมนุมใหญ่ของ ฝั่งผู้ชุมนุมที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 พฤศจิกายนเนี่ยก็ดูจะเป็นประเด็นที่ยังคงต้องติดตามกันต่อ ส่วนแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เมื่อวานมีออกมามากกว่า 4,000 ล้านบาทในฝั่งของตลาดหุ้น แม้ว่าในส่วนของตัว SET50 Index Future จะดูไม่ค่อยมากนักอยู่ที่ระดับ 216 สัญญา แต่ว่าประเด็นในเรื่องของเฟดที่อาจจะลด QE ลงกว่าเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้เนี่ยก็อาจจะทำให้ในเรื่องของกระแสเงินลงทุนที่จะไหลเข้ามาในตลาดบ้านเราเนี่ยก็คงจะสะดุดลงเหมือนกัน ฉะนั้นแนะนำว่าให้หาจังหวะเข้าเปิดสถานะ short S50Z13 บริเวณ 960 จุด น่าจะ มี room ในการทำกำไรได้ในระดับหนึ่ง มีโอกาสที่จะลงทดสอบระดับ 952 จุด ก็แล้วถ้าหลุดลงไปเนี่ยก็มีโอกาสค่อนข้างมากจะลงไปถึงระดับ 937 จุด ทั้งนี้ก็ให้วางจุดตัดขาดทุนป้องกันความเสี่ยงไว้เหนือระดับ 968 จุด ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะเห็นการดีดตัวขึ้นทดสอบระดับ 3,420 บาท หลังจากที่ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยดีดกลับขึ้นมาแถวระดับ 108 เหรียญต่อบาร์เรล ทั้งนี้ก็หลังจากที่มีการหารือรอบใหม่ระหว่างอิหร่านแล้วก็ชาติตะวันตกเกี่ยวกับปัญหาทางด้านนิวเคลียร์ แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยในเรื่องของผลการหารือ แล้วก็ในฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยก็ ออกมาให้ความเห็นว่า ในส่วนของการหารือดังกล่าวเนี่ยยังไม่น่าจะหาข้อสรุปได้ภายในสัปดาห์นี้ ก็ดูจะกลับมาเป็นปัจจัยที่หนุนทิศทางของราคาน้ำมันดิบ เบรนท์อีกครั้ง ขณะที่ในส่วนของรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบ ของสหรัฐประจำสัปดาห์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 375,000 บาร์เรล ก็เพิ่มขึ้นในอัตราที่ต่ำกว่าที่ตลาดมองกันไว้ว่าจะเพิ่ม ราวๆ 1 ล้านบาร์เรล ก็ดูแล้วเนี่ยยังสะท้อนภาพในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันจาก ในฝั่งสหรัฐอยู่ ฉะนั้นจึงมองว่าในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยอาจจะยังทรงตัวใกล้ๆระดับ 108 เหรียญ แล้วก็รอดูในเรื่องของตัวเลขในภาคการผลิตในฝั่งยูโรโซน ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าน่าจะ ออกมาค่อนข้างดี ฉะนั้นยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้อีกครั้งไปเหนือระดับ 108 เหรียญ แนะนำสถานะ short BRZ13 ถ้ายังถือสถานะอยู่คงต้องหาจังหวะปิดสถานะออกไปก่อน แล้วก็กลับมาถือในฝั่ง long ครั้งโดยตัดขาดทุนที่ระดับ 3,367 บาท ส่วน USD Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะผันผวนอิงทางบวกได้ตามในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่พุ่งขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงค่อนข้างแรง มีโอกาสจะไปแตะระดับ 31.80 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ถ้าผ่านขึ้นไป ก็คงจะไปที่ระดับ 31.90 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้ ทั้งนี้ก็คงยังต้องติดตามความเคลื่อนไหว ในส่วนของตัวดัชนีดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ในเรื่องของคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลด QE จากเฟด ในส่วนของเงินทุนต่างชาติก็ยังคงไหลออกต่อเนื่องจากตลาดหุ้นในบ้านเรา แต่ว่าเมื่อวานกลับมาซื้อในส่วนของตลาดตราสารหนี้ 1.6 พันล้านบาท แนะนำในส่วนของสถานะ long USD X13 ให้ไปรอทำกำไรที่ระดับ 31.90 31.95 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าถ้าปรับตัวลดลงมาที่ระดับ 31.70 บาท ก็อาจจะเลือกล็อก ปิดล็อกทำกำไรออกไป ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ